你好，我是ตะวัน最近天气变了，保重身体哦。พูดถึงซีนแอคชั่นใช่ไหม เราก็จะมีการเตรียมร่างกาย ซึ่งปกติเราก็เป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว แต่ละซีนมันก็จะมีคิวที่เหมือน นัดเราไปซ้อมก่อนหน้านี้ แล้วก็ค่อยเข้าซีน การเตรียมตัวก็คือไปซ้อม ซึ่งคือช่วงนั้นอ่ะมันจะไม่ค่อยมีเวลาหรอก แต่ว่า มันก็จะมีคิวซ้อมวันหนึ่งอัดคลิปไว้ แล้วก็ซ้อม ในหัว เหมือนซ้อมว่าคิวนี้เป็นยังไงเสร็จแล้ว ถึงหน้าซีนอ่ะมันจะมีโอกาสปรับเปลี่ยน แล้วก็ค่อยเอาสติไปหน้าซีนว่าเขาปรับอะไรบ้าง จริงๆแต่ละตัวละครก็จะมีนิสัยที่ต่างกัน คงจับ ตัว นิสัย character เด่นๆของแต่ละตัว มาจับเป็นอะไรที่เราสามารถ แตะต้องได้อะ ก็คือบทแล้วก็มีสติมากๆกับนัดตอนนั้นนัดหน้าซีน หน้าเซตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือการเป็นนักแสดงเวลาถ่ายทำหนึ่งวันมันก็จะมี หลายอารมณ์มาก มันอาจจะเป็นแบบว่า เป็นฉากที่แบบดีใจแล้วฉากถัดไปก็เสียใจแล้วก็กลับมาดีใจอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องจัดการอารมณ์ให้ได้กับดูแลร่างกายเรา เป็นนักแสดงห้ามป่วย แล้วก็ต้องทำได้ทุกอย่าง มันก็จะมีชุดออกกำลังกาย 1-2 ชุด เพื่อที่จะไป cardio ชุดออกกำลังกาย รองเท้าออกกำลังกาย แล้วก็วิตามินซี ส่วนมากเวลาไปต่างประเทศก็จะพกวิตามินซีไปด้วย แล้วก็โปรตีน <laughs> เออ โปรตีนต้องมี ถ้าไม่มีก็จะโวยวาย แล้วก็นั่นแหละสิ่งอะไรเขาเรียกว่าครีมอะไรต่างๆก็ตามปกติ เพิ่งรู้สึกว่าช่วงนี้พอเดินทางบ่อยแล้วก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนอ่ะ การที่ไปออกกำลังกายรู้สึกว่าร่างกายมันเริ่มงอแงแล้วมันเหมือนแบบว่า เหมือนร่างกายเรียกร้องให้พักผ่อนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย การฟื้นฟูของหลิงก็อาจจะ อยู่ห้องพักผ่อน กินอาหารที่ตัวเองอยากกิน ฟังเพลง แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็คง เติมหมาหรือว่าอ่านหนังสือ เขาเรียกว่าอ่านจดหมายของแฟนๆอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นการฟื้นฟูอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าร่างกายไหวจริงๆก็จะไปออกกำลังกายหรือไม่ก็พิลาทิส ถ้าสัตว์ชนิดที่เข้ากับตัวเองที่สุดก็คงเป็นหมาโกลเด้น <laughs> เพราะอยู่กับมันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเราได้พลังจากหมาโกลเด้นอะหมาจริงหมาอะไรก็ได้แต่ว่ารู้สึกว่าเข้ากับโกลเด้นได้มากที่สุด ช่วงนี้หลิงเพิ่งซื้อเตาอบไฟฟ้ามาเตาอบ气炸锅我刚买回来，然后最近很喜欢的一道菜是烤南瓜，还有烤土豆，很简单。如果我自己弄的话，我喜欢比较简单还有健康。มันแตกต่างจากการเป็นนักแสดงเยอะมากๆเลยแหละ เพราะว่าการเป็นนักแสดงเราไม่ได้แบบมา manage ผู้คนหรือว่าเรา การที่ต้อง manage แบรนด์มันมีหลายอย่างที่ต้องคิดแล้วปัญหาต่างๆที่ต้องเจอหลิงว่ามันแตกต่างไปเยอะมากเลยไม่รู้จะเทียบยังไง เออประสบการณ์ใหม่ๆก็มีมันคือมันมี ปัญหาข้อผิดพลาดหรือว่า มีปัญหาตลอดหลิงว่าสิ่งที่ ได้เยอะที่สุดก็คงเป็น วิธีการแก้ไขปัญหาจากการสร้างแบรนด์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็ได้ลองเรื่อยๆนะหมายถึงว่าเวลาถ่ายแฟชั่นเซ็ตอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ลองเรื่อยๆแต่ว่าที่อยากลองจริงๆตอนเนี้ยอีกไม่กี่วันเดี๋ยวจะไป Dior Fashion Week แล้ว แบบ looking forward ที่จะใส่ดีไซเนอร์แบบดีไซเนอร์ใหม่ที่เป็นชุดของเขาก็เลยแบบว่าที่อยากลองจริงๆก็คือชุดที่จะใส่ไป Fashion Week ค่ะ โอ้ยทานอาหารอร่อย <laughs> ถ้าให้เลือกจริงๆร้องเพลง เพลงช้าค่ะ จริงๆพบทั้งสองอย่างเลยอะถ้าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหลิงเลือกกล้อง ค่ะ
ได้แค่ของเผ็ด
กินได้แค่ของเผ็ด
ชอบฟัง
ชอบคุยโทรศัพท์ค่ะ
สิ่งสิ่งหนึ่งหรือว่าผลลัพธ์ของ
กระบวนการ
เย่ค่ะ
เวท รายการท่องเที่ยว